ครับพี่ๆก่อนเร็วน้องอารมณ์ดีเลยตื่นมาเนี่ยเฮ้ยทำไมตื่นมาอารมณ์ดีจังเลยโอ้ยเอเอเร็วเอเอ โอ้ยตื่นมาน้องอารมณ์ดีเลยครับพี่ๆอ่ะ มาแล้ว ตึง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 พี่นี่ดู ตื่นมาแล้วอารมณ์ดีเลยน้อง
วันนี้อารมณ์ดีมากเลย
ว้าวว้าวว้าวลูกใครอ่ะ
อารมณ์ดี
ลูกใครครับ ลูกใครครับ ลูกแม่เหรอครับ
ดีทั้งก่อน
หน้าเหมือนแม่มากเลยเหมือนเหรอทุกคนเหมือนไหมบางมุมใช่ไหม ฮะเวลาอยู่กับพ่อก็เหมือนพ่อเหรอลูก อยู่กับแม่เหมือนแม่ไหม เหมือนแม่ไหมทุกคนเหมือนแม่บ้างไหม ฮะ ฮะเหมือนแม่บ้างไหม ฮะเหมือนแม่บ้างหรือเปล่า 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 ป้าแป้งไปดูหนังป้าแป้งไปดูธี่หยดกับลุงบอลลูนพรุ่งนี้แม่กับป๊าป๊าก็จะไปดูธี่หยดกันสองคน ป๊าป๊ามาแล้วเหรอ ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วใช่ไหม
น้องเอาขวดนมตรงไหนอ่ะ
ใช่นี่กล่องสีฟ้า ตึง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  พี่น้องน่ารักไหม น้องน่ารักไหมน้อง27น้องจะ2 เดือนแล้วนะพี่ๆนะ อยู่กับพ่อก็เหมือนพ่ออยู่กับแม่ก็เหมือนแม่จริงปะ เวลานอนเหมือนแม่นั่งเหมือนพ่อปากเหมือนแม่เหรออุ้ยปากเหมือนแม่เหรอ ปากเหมือนแม่เหรอครับ พาน้องไปดูหนังด้วยไปไม่ได้เดี๋ยวนู่นเลยทุกคนประมาณสัก6 เดือนก่อนหนูยังไม่กล้าพาไปเจอคนเยอะจริงๆหนูอยากพาน้องไปทุกที่เลยนะแต่ว่าพอจะพาไปปุ๊บพอจะออกบ้านปุ๊บแบบอุ้ยไม่ไปหรอกสงสารลูกอะไรเงี้ยแบบเหมือนลูกยังเล็กอยู่เหมือนแบบอยากให้เขานอนอยู่บ้านก่อนอะไรเงี้ยพี่เยยว่าน้องพูดแล้วนะน้องอ้อแอแล้ว คุยเชลพี่ๆหน่อย คุยเชลพี่ๆหน่อยเยอะ รู้ว่ารู้เพศกี่เดือน